สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับร้าน DD การเกษตรนะคะ วันนี้นะคะร้านจะพามาพบกับการประกอบเครื่องพ่นยาสามสูบของโกบูนะคะ พร้อมกับมอเตอร์มิตซู2แรงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะประกอบส่งให้ลูกค้ากันนะคะ อุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ ก็จะมี ตัวปั๊มพ่นยา3สูบของยี่ห้อโกบูนะคะ ตัวนี้1นิ้วนะคะ นี่นะคะ ตัวปั๊มพ่นยานะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวมิตซู มอเตอร์มิตซู2แรงนะคะ พร้อมแท่นตัวนี้นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นชุดสายดูดสายน้ำวนอุปกรณ์ในกล่องนะคะ พร้อมสายพาน2เส้น และนี่ก็คือตัวมูเล่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่างประกอบกันเลยนะคะ ว่า จะประกอบแบบไหนนะคะ เรามาดูวิธีการประกอบปั๊มกับตัวมอเตอร์นะคะ นี่นะคะอันดับแรกนะคะ ช่างจะใส่มูเล่นะคะ เข้ากับ ตัวมอเตอร์ก่อนนะคะ สายไฟตัวนี้นะคะ ทางเราจะต่อให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ใส่มูเล่เรียบร้อยแล้วก็ขันน็อตตัวนี้ให้แน่นนะคะ ใส่น็อตยึด ตัวมอเตอร์ กับถากับแท่นพ่นยาด้วยนะคะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็ เอา ตัวปั๊มพ่นยาใส่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ยึดน็อต ตัวปั๊ม กับแท่นพ่นยาให้แน่นทั้งสี่ข้างนะคะ ใส่น็อตตามนี้เลย นะคะ ทั้งสี่มุมเลยนะคะ ขยับให้ตรงร่องนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้เครื่องแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ใส่น็อตทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามายึดน็อตให้แน่นทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ประกอบเสร็จแล้วก็ใส่สายพานทั้งสองเส้นนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือประกอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาลองเครื่องให้ลูกค้าดู เราจะมา ลองเครื่องให้ดูนะคะว่าการทำงานของปั๊มพ่นยาตัวนี้นะคะ ทำงานแบบไหนนะคะ นี่นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองเครื่องให้ลูกค้าดูนะคะ อันดับแรกนะคะ ใส่น้ำมันเครื่องตรงตัวปั๊มพ่นยาก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาดูนะคะ วิธีลองปั๊ม พ่นยากับมอเตอร์มิตซูนะคะ การลองเครื่องปั๊มพ่นยา3สูบของโกบูขนาด1นิ้วนะคะ กับมอเตอร์มิตซู2แรงนะคะ เรามาดูการทำงานของปั๊มกันนะคะ
นี่มันเสียบเนี่ย
นะคะ ความแรงของน้ำนะคะ ความแรงของน้ำนะคะ ความแรงนะคะ การเพิ่มความแรงนะคะ นี่นะคะ